ย้อนรอยกระบะสัญชาติไทยเคยเกิดขึ้นแต่ทำไมถึงไปไม่รอด เชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งในบ้านเราเกือบจะมีรถยนต์แห่งชาติเป็นของตัวเอง ชื่อว่า VMC แต่ทำไมถึงหายไปซะงั้น ย้อนกลับไปยุคปี 90 ค่าย VMC หรือบริษัทกระจกนิรภัยไทย ทุ่มงบมหาศาลสร้างรถชื่อ VMCSeville กระบะสัญชาติไทยภายใต้ชื่อบริษัท สยาม VMC ยานยนต์จำกัดตัวรถมาพร้อมความล้ำมากๆในยุคนั้นทั้งเครื่องดีเซล 2.5 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุด 117 แรงม้าที่นำเข้ามาจากอิตาลีการออกแบบก็น่าจะถูกใจคนไทยและคุณภาพงานประกอบก็ไม่แย่ จนหลายคนถึงกับบอกว่านี่มันเหนือกว่ากระบะญี่ปุ่นในยุคปีนั้นซะอีกแต่แล้วก็ต้องฝันสลายเพราะความเร่งรีบในการทำตลาดบวกกับคู่แข่งมาเหนือกว่าในเรื่องของศูนย์บริการ และการ PR ประชาสัมพันธ์ให้คนรับรู้ก็มีน้อยเกินไป แถมวิกฤตต้มยำกุ้งในช่วงปี 97 ทำพิษหนักต้นทุนพุ่งกระฉูดหนี้สินรุมเร้า สุดท้ายไปต่อไม่ไหวต้องปิดตำนานลงอย่างน่าเสียดาย และถ้าถามว่าในปัจจุบันมีรถสัญชาติไทยไหมคำตอบก็คือมีครับ อย่างไทยรุ่ง แต่จะเรียกว่าสัญชาติไทยก็อาจจะได้ไม่เต็มปากนัก เพราะเป็นรถที่ทำการดัดแปลงจากพื้นฐานกระบะค่ายญี่ปุ่นโดยคนไทย อย่างรถกระบะ4ประตูรุ่นแรกๆและมีรุ่นพิเศษอย่าง TR Transformer ที่หลายคนอาจจะเคยผ่านตามมาบ้าง และก็ยังมีรถ My Mobility หรือ Next ที่ลุยเรื่องรถกระบะไฟฟ้าตามยุคสมัย แต่ก็อาจจะเน้นไปทางรถเพื่อการพาณิชย์มากกว่านะครับ ทุกคนคิดว่าถ้าที่ไทยมีรถเป็นของตัวเองจะสู้รถจากต่างประเทศได้ไหมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้าชอบคลิปเรื่องรถแบบนี้ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ